รู้ไหม Balancer เป็นแพลตฟอร์มที่สามารถจัดพอร์ตอัตโนมัติ ที่มีค่าธรรมเนียมถูกกว่า DeFi ตัวอื่นๆ BAL หรือ Balancer เป็น Governance Token ที่ผู้ถือเหรียญจะสามารถโหวตให้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบต่างๆ ได้ ผู้ใช้สามารถฝากเหรียญหรือโทเค็นต่างๆ เข้าไปใน Liquidity Pools เพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้กับแพลตฟอร์ม และได้รับโทเค็น BAL เป็นรางวัลตอบแทน โดย Balancer Protocol ถูกสร้างขึ้นบนเครือข่าย Ethereum ที่ตัวแพลตฟอร์มเป็น Automated Market Maker ช่วยเทรดได้อัตโนมัติไม่ต้องมีตัวกลาง คล้ายกับ Uniswap และ Curve แต่ Balancer จะมีค่าธรรมเนียมที่ถูกและมีความยืดหยุ่นสูงกว่า จุดเด่นของ Balancer คือการวางสภาพคล่องได้สูงสุด 8 โทเค็น และกำหนดการแบ่งสัดส่วนได้ตามต้องการ ที่เจ้าอื่นถูกจำกัดไว้ที่ 2 โทเค็น สัดส่วน 50 ต่อ 50 BAL เป็นโทเค็นดิจิทัลที่ยังมีความเสี่ยง ราคาผันผวนรวดเร็ว โปรดศึกษาก่อนลงทุน เรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bitkub.com
สินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยง โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้